สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนายนีบุญทานะคะ เป็นแพทย์แผนไทยประจำโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานนะคะ เขตสุขภาพที่ แปด จังหวัดอุดรธานีค่ะ ค่ะ วันนี้หมอจะมาพูดถึงเกี่ยวกับอาการกลุ่มพวกปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังนะคะ ซึ่งคนไข้ส่วนใหญ่ที่มาเข้ารับบริการทางโรงพยาบาลของเรานะคะ จะมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย เช่น ปวดแขน ปวดขา ปวดหลัง ข้อเข่าเสื่อม ข้อไหล่ติด อัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ ทางโรงพยาบาลของเราได้เปิดให้บริการการนวดรักษา แล้วก็การจ่ายยาควบคู่กันไปนะคะ สำหรับสมุนไพรที่ใช้ในการรักษากลุ่มโรคโครงสร้างกล้ามเนื้อนะคะ เป็นตำรับยาที่มีกัญชาผสมอยู่นะคะหนึ่งจะเป็นยาตำรับยาแก้ลมแก้เส้นนะคะ ตัวนี้จะช่วยแก้การปวดตึงกล้ามเนื้อนะคะสองจะเป็นตำรับยาทำลายพระสุเมรุนะคะ ตัวนี้จะช่วยแก้การปวดเมื่อยขบตามร่างกาย ส่วนตัวที่สามจะเป็นยาตำรับยาอมฤตโอสถนะคะ ตัวนี้จะช่วยแก้การผอมแห้งแรงน้อยนะคะ อีกตัวนะคะคือตำรับยาแก้ลมนวนารีวายโยนะคะ ตัวนี้จะแก้การเกี่ยวกับพวกออฟฟิศซินโดรมโดยตรงนะคะ แก้การปวดบ่าคอชาปลายมือปลายเท้านะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นยาทัพยาที่คุณนะคะ ตัวนี้จะช่วยแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายจะเป็นน้ำมันกัญชาตำรับหมอเดชานะคะ ตัวนี้จะช่วยแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายเหมือนกันนะคะ ช่วยลดอาการปวดได้นะคะ ค่ะอีกกลุ่มยาตัวหนึ่งก็จะเป็นยาสมุนไพรเหมือนกันนะคะ ที่อยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาตินะคะ เช่นจะเป็นพวกเถาวัลย์เปรียงสารทารา แล้วก็กลุ่มยาใช้ภายนอกก็จะเป็นพวกไพวาน่าน้ำมันไพลบางสมุนไพรนะคะ ค่ะขอเชิญชวนให้มาเข้ารับบริการที่โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานของเราได้นะคะ เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ ตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะคะ ปิดรับคนไข้ตอนบ่ายสามครึ่งนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ข้อมูลตามด้านล่างเลยนะคะ อย่าลืมมาเข้ารับบริการกันเยอะนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ